ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะโอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะครับผมคลิปนี้มาคาดการณ์นะฮะ Epic แล้วก็ Feature Player of the Week นะครับผมโอเค Epic กับ Feature Epic จะเดายากหน่อยเพราะว่าที่คุณไม่ได้ spoil ออกมาเนี่ยมันหมดแล้วนะครับผมมาหมดแล้วนะแมนยูมาดริดนะก็มาแล้วนะพวกญี่ปุ่นก็มาหมดแล้วนะครับผมก็เดายากหน่อยนะ <laughs> เดายากหน่อยนะเนี่ยอันแรกเป็นแมนยูเนี่ยเป็นของลีกอังกฤษอันที่สองเป็นมาดริดเป็นของสเปนอาทิตย์นี้น่าจะเป็นน่าจะนะหรือว่าจะอยู่ในสองลีกนี้อาจจะเป็นพวกอิตาลีฝรั่งเศสหรือไม่ก็เยอรมันมาดูซินะครับผมมาดูซิบาซ่าเหรอผมว่าก็มีสิทธิ์นะบาซ่าก็มีสิทธิ์นะบาซ่าหรือก็ AC มิลานเหรอ AC รู้สึกว่าเพิ่งมาด้วยนะแต่ก็ไม่แน่หรอกที่น่าสนเหรอตอตติเหรอโรม่าเหรอถ้าตัดพวกสเปนอังกฤษออกนะมันก็จะเหลืออิตาลีก็คือโรม่ากับ AC นะครับผมโรม่า AC มิลานนะตัดอังกฤษกับสเปนออกนะเพราะมันเพิ่งมานะมันก็จะเหลืออิตาลีนะครับผมก็คือโรม่ากับ AC อินเตอร์มิลานนะครับผมอินเตอร์มิลานแล้วก็รู้สึกว่าน่าจะหมดเลยนะน่าจะหมดที่เหลือก็จะเป็นบาเยิร์นเหรอบาเยิร์นไม่น่าใช่บาเยิร์นไม่น่าใช่บาเยิร์นไม่น่าใช่นะครับผมไม่น่าใช่เหลือใครอีกที่เหลือก็จะเป็นญี่ปุ่นแหละญี่ปุ่นนี่น่าจะมาทุกอาทิตย์ผมว่านะเออว่ะอิตาลีมีสิทธิ์มาค่อนข้างสูงนะสามทีมนี้โรม่า AC มิลานแล้วก็อินเตอร์มิลานนะครับผม AC มิลานมีใครมาดินี่เอาโรม่าก่อนโรม่ามีตอตตินะครับผมตอตติโรม่าใครอีกวะคาฟูแล้วก็อาเดนะครับผมอาเดนะฮะโอเคเอามีคนนี้ด้วยนะครับผมคันดีล่านะคันเดล่าแล้วก็มีคนนี้ครับผมนะเวงซองกองเดล่านะครับผมเวงซองกองเดล่านะของโรม่านะโรม่ามี4คนป่ะทำไมมี4คนนะจะมาชุด4คนเลยหรือโรม่าก็จะประมาณนี้ถ้าเป็น AC มิลานเหรอมันเหมือนไม่ใช่ AC ว่ะมันเหมือนทีมชาติอิตาลีว่ะนะเป็นเสื้อของอิตาลีนะไม่รู้ว่าเป็น AC มิลานป่ะนะมาดินี่ครับผมมาดินี่มาดินี่เออว่ะไม่ใช่เดี๋ยวนะดูก่อนอิตาลีหรือว่า AC อิตาลีหรือ AC เออว่ะน่าจะเป็น AC มิลาน นะครับผม น่าจะเป็น AC มิลาน และเป็นตำนานใหม่ด้วย2คน นะครับผม นี่ไงนะ น่าจะเป็น AC มิลาน นะครับผม แต่อาทิตย์นี้ผมว่าน่าจะเป็นอินเตอร์นะเอาจริงอินเตอร์มิลาน นะครับผมอาเดรียโน ครับผมก็รู้สึกว่าค่อนข้างเจ๋วอยู่นะอาเดรียโนนะที่เป็น big team นะคนอื่นก็แล้วก็มีอีบานกอร์โดบานะครับผมที่เป็นอินเตอร์มิลานนะ อินเตอร์มิลาน นะอาเดรียโนจริงน่าจะอยู่ในลีกน่าจะอยู่ในลีกอิตาลีแหละนะครับผมน่าจะเป็นพวกโรม่า AC แล้วก็อินเตอร์นี่แหละผมว่านะอาทิตย์เนี้ย นะตัตติมอรินี่อาเดโนลุ้นกันเอานะครับผมมันมีทีมชาติเนเธอร์แลนด์มาด้วยว่ะ เนเธอร์แลนด์ นะโอเคมานะก็ EPIC ก็จะคาดการณ์ประมาณนี้ก็อาจจะอยู่ในโซนของอิตาลีแหละผมว่านะโรม่า AC อินเตอร์นะแต่อินเตอร์น่าจะมาน่าจะนะครับผมส่วน feature เนี่ย ก็จะประมาณนี้ คร่าวๆเห็นใครเป็นตัวหลักแน่นอนเมสซี่ อยู่แล้วนะครับผม ยกมา5เจ้า5คน5ภาพ นะครับผมเครดิตตามภาพเลยนะครับ5คน5ภาพก็เอามารวมกันซิว่าคนไหนเนี่ย ถูกดึงมาเยอะสุดนะครับผม นะ โอเคนะครับผมนะคนแรกเลยเมสซี่นะครับผมเมสซี่เนี่ยมีทั้งหมดเลยมีทั้ง5ภาพเลยนะ มีทั้ง5ภาพเลย ก็แสดงว่าก็อาจจะ 100% เหมือนกันนะไอ้พวกที่5ภาพเนี่ย ไอ้พวกที่แบบยกมากี่ภาพก็มีเมสซี่อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยอันนี้เอามา5ภาพจริงมันมีหลายเจ้านะมันมีหลายเจ้ากว่านี้นะแต่ก็มันเยอะเกินไปนะแต่ส่วนใหญ่ก็จะมีเมสซี่นะครับผมนะทุกคนให้เมสซี่หมดเลยนะ ทุกคนให้เมสซี่หมด นะครับผมที่ยกมา5คนนะให้เมสซี่หมด โอเค ของปารีสนะเมสซี่น่าจะมานะครับผมอีกคนหนึ่งที่5เจ้าเหมือนกันก็คือ จูเนียร์ฟิโป้นะครับผมก็คือคนนี้นะจูเนียร์ฟิโป้ก็5เจ้าเหมือนกันอยู่นี่นะครับผม5เจ้าเหมือนกันจูเนียร์ฟิโป้นะฮะโอเค อีกคนหนึ่งที่5เจ้าเหมือนกันก็คือ เทรัมมอฟฟี่นะครับผมเทรัมมอฟฟี่ก็คือคนนี้ นะของลีดนะกองหน้าของลีดนะครับผม อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ อ้าวอ๋อนี่ไง มอฟฟี่นะครับผมมอฟฟี่ นะฮะโอเค นะโอเคที่มี5ภาพก็จะมี3คนนี้ก็คือเมสซี่ฟิโป้แล้วก็มอฟฟี่นะที่มีทั้ง5ภาพเลยนะ ส่วน4ภาพมีคนเดียวก็คือโกมองนะครับผมโกมองรูปนี้ไม่มีเป็นมุลเลอร์ รูปนี้มีโกมองนะครับผมคิงสลีย์โกมอง โกมอง โกมองแล้วก็ โกมองนะครับผมส่วน3ภาพเนี่ย3เจ้าเนี่ยมันก็จะมี4คนนะฮะมีเดนนี่อิงนะครับผม อันนี้ดิเคลนไรท์ดิเคลนไรท์มี2นะก็เลยไม่ได้ดึงมา แดนนี่อิงมี1นะครับผม อันนี้ให้ดิเคลนไรท์ แล้วก็แดนนี่อิง แล้วก็อิง3เจ้านะครับผม แล้วก็มีโคเอนนะครับผมโคเอนคาสติลนะครับผมก็1แล้วคนนี้มี3นะคาสติลเนี่ย นะ ไม่ใช่ เนี่ย2แล้ว แล้วก็3นะครับผมแล้วก็โอลิเวอร์สกิปของสเปอร์นะครับผมก็มี3เจ้าเหมือนกันนะ3เจ้าเหมือนกันสกิปนะฮะโอเค อยู่นี่นะครับผมแล้วก็มีจูเนียร์เมสซิอัสนะครับผมเมสซิอัสอ่านผิดยังไงขออภัยนะครับผมนะฮะเมสซิอัสก็มี3มี3นะครับผม มี3มี3นะฮะโอเค ส่วน2เนี่ย2มันมีแค่2คนนะครับผมก็เป็นตัวอยู่ทีมใหญ่ก็คือโฟเดน นะฮะโฟเดนกับ กาเบรียลมาร์ติเนลลี่นะครับผมมาไหม แต่ที่แน่ๆก็คือเมสซี่เนี่ยต้องมานะครับผมเมสซี่มีทั้ง5ภาพเลยนะเมสซี่มีทั้ง5คนเลย นะครับผม นะฟิโป้ก็5คน นะฮะ แล้วก็ มัฟฟี่ก็5คนก็มีสิทธิ์ที่จะมาค่อนข้างสูง นะครับผมถ้าในชุดนี้นะถ้าเลือกได้นะ เมสซี่ยืนหนึ่งก่อน เมสซี่ ดิเคลนไรท์ ตรงนี้เป็นโกมอง นะครับผม นะโฟเดน <laughs> นะครับผมเอาแต่ทีมใหญ่นะมาร์ตินลี่อะไรเงี้ย นะฮะมาร์ตินลี่ชุดเนี้ยชุดเนี้ย เดี๋ยวนะมันจะมีสักชุดหนึ่งที่แบบ เจ๋วๆในชุดนี้มั้งไม่มีมาร์ติเนลลี่ป่ะ ชุดนี้มีไหมมาร์ติเนลลี่ ไม่มีชุดนี้ ไม่มีโฟเดน อันนี้ก็ไม่มีโฟเดน นะฮะไม่มีโฟเดนแต่ก็เมสซี่โกมองมาร์ติเนลลี่โฟเดนดิเคลนไรท์อะไรเงี้ยนะมีใครอีก ที่เหลือก็ประปรายไปนะครับผมประปรายไปนะฮะโอเคแต่ชุดนี้ก็น่าจะมีทีมใหญ่ๆหลายๆคนเลยแหละนะครับผมปารีสบาเยิร์นอาร์เซนอลอะไรเงี้ยน่าจะมีนะครับผมโดยเฉพาะปารีสเนี่ยมาแน่เมสซี่เนี่ย มีทุกเจ้าเหมือนรอบก่อนอ่ะไอ้เป้อะนะฮะเป้มีทุกเจ้าก็มานะครับผมโอเคก็คาดการณ์ก็จะประมาณนี้ก็ดึงเอาภาพที่ต่างประเทศได้คาดการณ์เอาไว้แล้วนะครับผมเอามารวมกันมาเฉลี่ยกันดูว่าคนไหนมีสิทธิ์มามากที่สุดนะแต่ส่วนใหญ่ทุกคนให้เมสซี่นะ ให้เมสซี่นะครับผมก็มีสิทธิ์มาอาจจะ 100% นะครับผมเครดิตตามภาพเลยนะครับผม เครดิตก็ตามภาพเลยนะฮะโอเค มาก็จะประมาณนี้นะส่วน Epic ก็น่าจะเป็นของอิตาลีแหละนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.